มาอีกแล้ว อุ๊ย แจมเป็นแค่แบบ imposter ธรรมดานะคะแต่จะไปโผล่ที่ main hall โอ้ย เจอพี่แป้งอีกแล้ว ไปดีกว่า โอ้ยอย่านะ จะมี quest โอ้โห engineer room อยู่กันเยอะเชียพี่โซกับเจอยู่ด้วยกัน อึ๊บ ยังไง แจงขัดเพชรก่อนแจงขัดเพชรแจงขอขัดเพชรแป๊บ โห เป็น เป็น imposter ที่แบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะฆ่าได้อย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
สองคน
ข้างล่างที่มันเป็นเป็นห้องที่มันเป็นสวิตช์ไฟเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะแล้วพอพอเดินลงมาก็เจอไม้ซู
โซนล่างผมผมเห็นเขาครั้งสุดท้ายโซนล่าง
ถ้าอย่างนั้นแจงจะบอกว่าเจกับพี่โสเป็นพยานให้แจงได้
เมื่อกี้ผมเห็นคิววิ่งสวนขึ้นมา
ถ้าอยู่ข้างล่างแจงวิ่งไปทางด้านซ้ายเพราะว่าแจง
ใช่เพราะผมเพิ่งทำ quest เสร็จ
อ้าวโซเออคิววิ่งขึ้นเหรอ
ผมอะอยู่ตรงกลางตอนแรกแล้วก็เดินออกไปขวาเพื่อไปสับสวิตช์ไฟ
อ่ะ
เมื่อกี้แป้งไปที่ห้อง electrical เหมือนกันซึ่งในนั้นน่ะเจอพี่ไหมและแป้งก็ฉีกออกมาเพื่อที่จะไปดูห้องกล้องวงจรปิดนะคะผมที่อยู่ห้องข้างๆและในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ดันซูมมาที่ห้องที่แป้งอยู่พอดีและมีเต่าเดินผ่านไปซึ่งไม่รู้ว่าเต่าเนี่ยมาจากทางด้านบนหรือทางห้องนั้น
เมื่อสักครู่
มาจากทางด้านบนครับเขาเดินสวนผม
เมื่อสักครู่มีคนดูกล้องอยู่คุณจะต้องเห็นผมแน่นอนเพราะว่าผมเป็นรถแล่นอยู่หน้ากล้องของคุณ
อ่าไม่เห็นเลย
เอ้า
เฮ้ยแปลก
ไม่ได้ไปฝั่งนู้น
มีคนดูกล้องไง
เปิดประตูห้องน้ำเล่นอยู่ฮะไฟดับ
น่ะมีคนไม่ทำ quest นะ
ทำแล้วทำเสร็จแล้วก็ไปเปิดประตูห้องน้ำเล่นไปดูคน
คือผม no idea เลยทำ quest อยู่คนเดียวเลยครับ
ฉันรู้สึกว่าหลักฐานมันยังไม่มากพอแล้ว
ลาก่อนพี่ไม้แล้วก่อนไอ้ปาง
มีคนจิ้มเต่า
อะไรครับเนี่ย
เราจะไปไหนดีนะหรือว่าเราจะไปที่คาโกเบะยังฆ่าไม่กี่ได้แล้ว <laughs> พี่กินลาก่อน อุ๊ยฟิกเกิลมา แต่ตีนี่อยู่แต่ตีฝักบัวอยู่แต่ตีฝักบัวอุ้ยเสียวเว้ยเสียวแวบมันต้องได้ดิวะตอนเนี้ย ไม่มีอุ้ย
โอ้
เฮ้ยมีคน guardian guardian protect ได้
กันได้แล้วเหรออู้
ใช่มันขึ้นข้อความบอก
ใครตายนะเมื่อกี้
มีคนกา
พี่กิตครับพี่กิต
มีคนกาได้แต่ว่าตายเหรอ
อ่าผมแสดงว่าน่าจะมีสองคนที่เกิดเหตุแต่พี่กิตซวย พี่กิตไม่ได้โดน protect แต่มีคนนึงโดน protect อ่าผมไม่เห็นว่ามาใครมาจากข้างล่างแต่ว่าเมื่อกี้อออกันอยู่ gap room
เออ gap room gap room ก็มีพี่มีอีคิวแล้วก็มีจุ๊บแจง
หลังจากที่แยกกับพี่ป๊อปไป
จะอยู่ห้องฝักบัวเนี่ยตีฝักบัวอยู่แต่แจงเห็นพี่อยู่นะพี่อยู่อยู่แถวๆนั้นแหละไม่ได้อยู่ข้างล่าง
แป้งเมื่อกี้วิ่งไล่พี่ใหม่
หนูไม่ได้วิ่งไล่พี่อิ๋วเลยหนูกำลังวิ่งหนีเจอยู่อยู่ดีๆเจก็เดินตามหนูแบบรัว
ๆผมจะได้มีพยานยืนยันว่าผมบริสุทธิ์
เออเออบริสุทธิ์ไปเลยเลิกตามได้แล้ว
ผมงงแมปมากกว่าจะลูด
เอางี้หลังจากหลังจากที่แจงอยู่กับเจกับพี่โซอ่ะแจงก็วิ่งออกมาคนเดียวซึ่งหลังจากนั้นต้องถามเจว่าอยู่กับพี่โซแล้วเป็นยังไงบ้าง
เจไม่ได้อยู่กับพี่โซ
ตาแรกไงตาแรกอะที่ห้องสมุดอะ
เปรตนิเวศออกมาอยู่คนเดียวเลย
เราจะไม่พูดถึงตาแรกต้องพูดถึงตานี้จุ๊บแจง
ก็ผมอยากรู้อ่ะ
มันไม่ควร skip นะแต่ผมว่าพี่โซไม่ได้เป็นแน่
ๆผมจิ้มจุ๊บแจงเลยมั่ว
แค่รูดประตู
ถามก็ไม่ได้หรอ
จุ๊บแจงพยายามจะยื้อเวลา
ไม่สงสารผมเลย
เฮ้ยมีคนโหวตผมด้วย
แจง skip แค่นั้นแหละ
พี่ป๊อป
skip ครับผม skip ครับ
พี่ป๊อปมาเดินกับผมพี่ผมเชื่อใจพี่
โตตายแน่พี่ป๊อปตายแน่
โหวตผมแน่เลย
ไปบิกดีกว่า วิอยู่คนเดียวด้วย วิ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็
โคตรไว
ยังไงใครตายใครตายใครฆ่าหรือไง
พี่คิวฆ่า
ไม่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 ใช่ผมพี่ฟังผมนะผมอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยแล้วมันแก้ตัวตรงไหนวะเนี่ย พี่ถ้างั้นมีคนปลอมเป็นผมพี่ฟังผม เดี๋ยวพี่ไม่ใช่พี่
กลางบทใครเดี๋ยว
เอาก็บทไอคิวไม่ใช่เหรอ
ความสองข้าง
ใจเย็นดิ
ผมผมเดินตามพี่เจ พี่เจเป็นพยานให้ผมได้ผมเจอพี่เจจริงๆผมอยู่ข้างล่างใช่ผมอยู่ข้างล่าง
ส่ง ไม่รู้นะไม่รู้ ไม่รู้ว่าคิวเป็นไม่เป็นนะ
เจผมเดินสวนกับพี่ที่ engine room เมื่อกี้
โคตรโคตรน่าสงสาร
แล้วผมก็
โตรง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 สายกลางป่ะตรงสายกลางป่ะ
พี่ผมโคตรเจ็บใจอ่ะไม่ใช่ผมจริงๆ
อ๋อตรงตรง communi ไอตรง communication ป่ะ
ใช่ใช่ผมผมกำลังทำ quest ในนั้นอยู่พี่
อ๋อเห็นขาเห็นขาเห็นขาคิว
เห็นขา
เฮ้ยตัวได้ไหมผมกำลังโดนใส่ร้ายนะเนี่ย
ไม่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 
คือผมไม่คิวได้
ก่อนที่จะเจอก่อนที่จะเจอศพอ่ะคิวมันเดินสวนกับพี่เว้ยแล้วแบบ
พี่ผมไม่เจอพี่พี่ผมสาบานเลยผมขอสาบานให้ให้ผมจมูกหักเลย
คิวอยู่ไหนคิวอยู่ไหน
ผมอยู่ communication ตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจมูกจมูกคิวดูพี่พี่แล้ว
แจงอยู่ตรงเออ
ติดประตูกันอยู่ในห้องสมุด
ตรงไหนตรงไหน
ในห้องสมุด
แจงอยู่ตรง sabotage ที่มันมีกดเลขข้างบน
ค่ะ
ไอเต่าล่างเนี่ย
อยู่ main hall ยังไม่เจอใครเลย
แจงกำลังจะกด sabotage ให้ที่กดเลขเพราะมันมี sabotage เกิดขึ้น
ตอนนี้สงสัยป๊อปกระเต๋าถ้าคิวไม่ใช่อ่ะ
เอาแล้วคนสงสัย
คนที่คนที่ไม่มีคู่คิวมันดูตนกอ่ะ
เอาแล้วพี่อิ๋ว
มันดูตื่นตนกอ่ะ
แล้วพี่อิ๋วเปิดหัวมาอีคิวค่ะ
ใช่เชื่อผมเถอะโอ้พี่
ใช่
พี่อิ๋วเปิดหัวมาผมตกใจเลย
ไอคิวมันเดินสวนไปจริง
แต่พี่ผมอยู่ communication
คิวพี่เชื่อมึงโอเค แต่ตอนเนี้ย
งั้นหนู
เต๋าอะเต๋าเต๋า
ใจตัวเอง
เต๋าทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออ
ผมเกิด engine นะแล้วผมก็เดินขวามา main hall
ผมว่าคุณ
แค่นั้นเลย
แปลกรอบเนี้ย
แค่นั้นเลย ผมยังไม่เจอเพราะเกมมันเร็วมาก
เหมือนเหมือนราศีซาตาน
ไม่รู้ผมก็ตามตามเขานะผมก็ตามตามเขานะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คิว
โอ้สวยเลยแล้วเนี่ย
ฆาตกรมันอยู่สามคนฆาตกรมันยังอยู่สามคน
เออ
เฮ้ยแต่ผมรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร
ไม่ดีแล้วว่ะ
พี่มันจะโวยแจงพี่มันจะโวยแจงทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมรีบตบปุ่มก่อนก่อนที่จะบานปลายไปมากกว่านี้พี่
ยังไงยังไงยังไง
ครับผม
เมื่อกี้เต่าอยู่ข้างแป้งเลยอุ้ยเสียวสันหลังว่า
อันนี้ว่ากันด้วยเรื่องเหตุผลเลยนะ เมื่อกี้เนี้ยมีคนตะโกนใช่ไหมแล้วก็มั่นใจใช่ไหมว่าฆาตกรลุมกันโหวตคิวถูก
ใช่
คนแรกที่โหวตคิวคือจับจาง
ใช่คนแรกที่โหวตคิวคือแจงแต่ว่าพี่อิ๋วเป็นคนบอกไงแจงก็นึกว่าแบบโอเคปาดต่อหน้าต่อตาแจงก็เลยกดโหวตเลย แต่ว่า
คุณไม่โหวตเร็วขนาดนั้น
แจงโหวตเร็วขนาดนี้แหละพี่
ไม่จริงไม่จริง
อะไร
อันนี้จุ๊บแจงเล่น
อะไรวะเนี่ยแล้ว
ไม่จริงไม่จริงไปก่อนเลยเดี๋ยวเสียงดังอีกเดี๋ยวท้ายเกม
ตีหน้าเศร้าตอนนี้จุ๊บแจงกำลังตีหน้าเศร้าน้ำตาเล็ดอยู่
ก็พี่ชัดเจนว่าแบบมีมูลว่าเป็นคิวตอนแรก
มันฉ่ำหมอมันฉ่ำไหม
ผมก็เกือบโหวตไปแล้วนะอันนี้บอกตามตรง
อืมหรือว่า
อันนี้คือโหวตใครกันเนี่ยโหวตใคร
โหวตพี่โหวตจุ๊บแจง
ไม่รู้ว่าถ้าถ้าถ้าไม่ได้ว่าเรื่องนั้นผมก็เต่าน่าสงสัยสุดอ่ะ
พี่อิ๋วแม่ง
คนคนต่อไปอะเต๋า
อ่ะงั้นหนูต้องโหวตจุ๊บแจงไม่งั้นไม่งั้นจุ๊บแจงเต๋าอาจโหวตคนอื่น
เอ้ยมันจบแล้วคิระ
คิระ
พี่อยู่ไหม
ชัว
เจ็บใจ
ไม่นะ
หุยรู้งี้ไม่น่ารีบโหวตเลย
พังนะคอยดู
ชอบ
ก็มันคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้
เอ้าคุณพูดอย่างนี้ได้ไง
คนเรามันผิดพลาดกันได้เหมือนกัน
คอยดูนะเจนจะปัดปวด sabotage ให้หมด พี่โมค่ะ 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 อุ้ยฆ่าสิ อุ๊ย <laughs> สวยพี่โมสวย อีกคนหนึ่งพี่โมฟิกเกิลอยู่ตรงนี้ พี่โมฟิกเกิลอยู่ตรงนี้ เอาพี่โมไปไหนแล้ววะ
เห็นเปล่าบอกแล้วไอ้ป๊อป
พี่พี่อยู่ตายไหมพี่อยู่ตายไหม
ตายเลยปั๊บแทง
โอ้ ดูกำลังตามหาพี่อยู่อยู่
โอ้โหว่าแล้วมันตังหงิดตังหงิดว่าเป็นไอชาโม่แล้วเมื่อกี้
แต่พี่อยากรู้ไหมว่าหนูปกป้องใครได้
เฮ้ยใครใคร
อีคิว
ปกป้องคือพี่คิว
แล้ว
แต่พี่คิวไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ไงเขาไม่ได้ยินเสียงเขาไม่ได้ยินเสียง
จริงเหรอโอ้